ได้โชคออกพรรษา เฟี้ยวฟ้าวเผยนิมิตเข้าฝัน สวด 5,000 จบ ถูกรางวัลใหญ่ 15 ใบรวด ได้โชคออกพรรษา เฟี้ยวฟ้าวเผยนิมิตเข้าฝันบอกเลขเด็ด ภาวนาบทสวด 5,000 จบ ถูกรางวัลใหญ่ 15 ใบรวด เตรียมนำเงินทั้งหมดสร้างรูปปั้นแม่ย่าแม้ว่าก่อนหน้านี้เฟี้ยวฟ้าว สุดสวิงริงโก้ นักแสดงดังจะประกาศงดซื้อลอตเตอรี่ช่วงเข้าพรรษา แต่จะคอยแผ่เมตตาและคอยส่งบุญให้กัลยาณมิตรในช่วงเข้าพรรษา ให้สุขกายสุขใจ แต่จากนั้นดาราสาวได้แหกพรรษา ซื้อหวยและถูกรางวัลมาแทบทุกงวด เช่นเดียวกันกับงวดวันที่ 1 ตุลาคม เฟี้ยวฟ้าวก็เข้าวินถูกหวยอีกแล้ว โดยถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว หมายเลข 110 จำนวน 15 ใบ ก่อนโพสต์ระบุว่าได้โชคออกพรรษา อิมรักปู่ย่าพญานาคมากๆ ที่ประทานพรวิเศษนี้ให้กับข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าเฟี้ยวฟ้าว ภาวนาบทสวดมาตลอดพรรษานี้ครบ 5,000 จบ ด้วยจิตที่รักสุดล้น กราบบารมีนาคบ่วงบาทรุ่นเปิดขุมทรัพย์ ที่ให้ข้าพเจ้าคนคนนี้ได้สร้างองค์ปู่ย่าให้งดงามสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่สำคัญในวันนี้ผู้ที่เมตตาให้โชค ข้าพเจ้านิมิตฝันคือ แม่ย่าพญานาค ท่านเมตตาต่อข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้านำไปสร้างศาลต่อณเวลานี้ รูปปั้นแม่ย่าก็ค่อยๆงามไปเรื่อยๆ อิมรักและเคารพมาก เพราะรู้ว่าปู่ย่าพญานาคมีจริง ออกพรรษาในครั้งนี้ อิมถูก 15 ใบ เลขท้าย 3 ตัว 110 ข้าพเจ้าจะนำเงินทั้งหมดนี้ สร้างรูปปั้นแม่ย่า ต่อไปให้เสร็จสมบูรณ์ให้ได้ ซึ่งองค์นี้จะอยู่ด้านเคียงข้างของพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์ จังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ